หนุ่มลูกทุ่ง
Aqma, aqma ngaq kharya deuq sir ma. Tiqpov jeq dzanr sher. Aqjeq laeq pyur taq nae le. อ๋อ ธนาคารล่ะ ธนาคาร Khoer laeq nar siqkawv ni. ทานิดนึง หน้าจืดเกินไป Khawf dzar paq meuq-aq. พอนิดนึง มันดำเกินไปอะปาก ที่ดอยหนาวแล้วครับ ถ้าออกไปข้างนอกคือหนาวเลย สวัสดี สบายดี 29 คนที่มาเบิ่งอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้ไลฟ์จากดอย ไลฟ์จากเมืองเมิง แขวงบ่อแก้ว คือที่มี Wi-Fi ค่ะทุกคน คือเน็ตดีเวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์ไปเลย เพิ่งไปสระผมมา ให้อาลีสระผมให้ตะกี้ ฟูๆ หน่อย ติว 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 ยังไม่กินข้าวเลยค่ะ ยังไม่กินข้าวเลยค่ะทุกคน Haer nawmaf hawq jmq dzaq-aer luf. Aqjeq laer nawmaf dzaq dzaq-aer laer. สบายดี 31 คนที่เข้ามาตอนนี้ คือแม่ค่ะ นี่คือมือถือของแม่นะคะทุกคน แม่ตะกี้นอนโซฟาแล้วก็ดูตอตอนะคะ คือดูตอตอของโบโต้นะคะทุกคน แล้วแบบพอโบโต้เปิดขึ้นมาคือเห็นคลิปนี้ค่ะ โอ้โห แม่ดูคลิปของโบโต้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ค่ะทุกคน เมื่อ 2 ปีที่แล้วมั้ง แม่คะ แม่ไปกินข้าวเถอะ แต่ละ บัญชีเปิด nar barciv yur nae ir nae dawv-anr nar, yawqpov yawq yurdov nar yurdov mawf nar yurdov nya nga. Aqlawq barciv mae. Maqir sanqnawv nae dawv-anr nga nae nar barciv gar-anr, barciv maqanr nar maqbof-anr nya beu, bof bof nae mirtsaq dawv-anr beu le. คุณน้านะคะ คุณน้าจะเปิดบัญชี แล้วก็เขาถามว่า เอาเงินเข้ายังไงหรอ เงินที่แบบสมมุติว่า 10 ล้านกีบเนี่ย เอาให้แล้วก็มันเข้าได้ยังไงอะ ประมาณนี้ เขาไม่เข้าใจ เอา แม่คือไม่ไปกินข้าว เอา Maqngeur, aqjeq mqpuf ler nae gar jav deuq. ทำไมเป็นแบบนั้น บอกแม่ไปกินข้าว บอกไป ทักทาย สบายดี Ngar uqlar nar nawr ngaq-anr miqnaeq nga lawr, arnar ngar yur of nae dawv-anr nga lawr. Maqdawr-anr nya par baw nawr armyav jav dawv-anr nya nga la. Nawr armyav jav ardeuq nae jav dawv-anr nya nga la. สบายดี สบายดีทุกคน คุณแม่มาสวัสดี FC หน่อย มา มา ไม่มา อาย เอามือถือ ไฮ โอเค แป๊บนึง Aqma ngar hawdzanr ngaq tirtawv uvtaq nae. <laughs> แม่เป็น FC ของ Meeto นะคะทุกคน แม่เข้าไปดู Meeto ที่ตอตอนะคะ ดูทุกคลิปเลย ตั้งแต่ปีไหนอะ Meeto จำได้ว่า Meeto สร้างตอตอตั้งแต่ตอนที่เรียนมหาลัยปีสุดท้าย คือหลายปีมาก แต่ว่าคนฟอลไม่ค่ะทุกคน 5-6 หมื่น 50,000 กว่า ไม่ถึง 60,000 มั้ง ทุกคนฝากไปฟอลตอตอให้ Meeto หน่อย เพราะว่า Meeto จะลงคลิปน่ารักน่ารัก คลิปสั้นๆ ที่ตอตอตลอดเลย ชื่อนี้ค่ะ ชื่อนี้ Meeto Akha Girl เลย พิมพ์ หรือว่าพิมพ์ชื่อของ พิมพ์เป็นภาษาไทย Meeto ก็จะออกนะคะ Meeto Akha ก็จะออก Hello Patty Girl, thank you. ภาษาชนเผ่า ใช่ค่ะ ภาษาชนเผ่า ภาษาชนเผ่าอาข่าครับ สบายดี สบายดีทุกคน คือมื้อนี้ก็บ่มีหยัง มีแต่อยากมาลง เพราะว่าบ่ทันลงคลิป ที่จริง Meeto ถ่ายคลิปไว้หลายอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ลง บ่มีเวลา บ่มีเวลาตัดต่อ เพราะว่ามื้อนี้ก็ตอนหนึ่งคือไปเกี่ยวข้าว อีกตอนหนึ่งคือไปเฮ็ดเวียก ทักทายสบายดี อาทิตย์ ไม้สมบูรณ์ สบายดีทุกคน สบายดีหมดทุกคน จันทบุรีไม่หนาว ผลไม้ทุเรียนต้องการอากาศหนาว ถ้าผลไม้ต้องการอากาศหนาว ทำไมไม่ปลูกที่เชียงรายเชียงใหม่คะ เพราะว่าเชียงรายเชียงใหม่อากาศใกล้เคียงกับที่บ้าน Meeto นะคะ เผลอๆจะหนาวกว่าด้วยซ้ำ ใช่ไหม สบายดีลูกสาว สบายดี สบายดีหมดสู่ผู้สู่คน คือมื้อนี้บ่มีหยัง แค่อยากมาลมทุกคน เพราะว่าอากาศมื้อนี้กะอยากมาอัปเดตอากาศแด่เนาะ อากาศอยู่ดอยกะเย็นๆ คันถ้าออกไปนอกก็หนาวแล้วเนาะ ประมาณท้ายเดือน 10 นี่หนาวแน่นอน หนาวแฮงๆ แต่ว่าตอนนี้ก็หนาวแล้วหั้นนะ เกาะสมุยเข้าหน้าฝนแล้ว โอ๊ย ไม่ใช่สิคะ หน้าฝนมันเพิ่งจะไปไม่ใช่เหรอคะ ติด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  มื้อนี้ไปเกี่ยวข้าวตอนหนึ่ง เกี่ยวข้าวกิน เกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับมาเฮือน ทะละเมอ ทะละเมอ ทะละเมอก็เอิ้นเนี่ย ทะละเมอ แต่ซาลานี่เนี่ยมาชีญาอยู่เนาะ ตอนนี้คือฤดูไฮ่ฤดูนาทุกคน คือไปเกี่ยวข้าวสองมื้อละ ไปเกี่ยวข้าวสองมื้อสามมื้อละ หน้าดำหน้าแล ทากันแดด โบกกันแดดไป กันแดดมันเข้าตา ตาระคายเคือง อากาศหนาวยัง เย็นค่ะ เย็นๆ สบายดี ยังโสดคือเก่า ยังโสดคือเก่าอยู่ เป็นคนโสดคือเก่าอยู่เด้อ มาว่าเรื่องชุดนอนอีกละ ชุดนอนชุดนี้ก็นานมากๆแล้วค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นตั้งแต่ตอนที่เริ่มถ่ายคลิปใหม่ๆแล้วใช่ไหมคะ ชุดนอนชุดนี้คือใส่จนมันเปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังใส่ดีอยู่ คือทุกคนจะรู้ไหมคะ Meeto อะเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินเยอะไหม ก็สำหรับตัวเองอะ สำหรับในการซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย คือเหล็กจะน้อยมาก แต่ว่าการใช้เงินของ Meeto ไปกับอะไร ไปกับญาติๆ ไปกับครอบครัว ส่วนมากเลยนะคะ เสื้อนี้ อย่างเช่นเสื้อเนี้ย คือนานมาก หลายปีแล้ว จนมันกลายเป็นสีแบบเนี้ย สีมันไม่สวยแล้วอะ แต่ว่าใส่สบายค่ะทุกคน ใส่สบาย ก็แพรเนี้ย เนื้อผ้าของมันคือ <laughs> เนื้อผ้าของมันคือ ระบายได้ดีมาก ก็เลยว่า Meeto ก็แบบใส่ๆไป แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ออกไปไหนแค่นอนนะคะ ชุดนอนแต่ละชุดคือระดับ 2 ปีขึ้นหน้า 3 ปีเป็น 10 ปีก็มีนะคะ ทุกคนคะ Meeto คือเป็นคนที่แบบใช้เงินค่อนข้างประหยัดได้นะคะ อะไรเธอดูอะไร ทำไมไม่กินข้าว
จะได้ไหม
เอา
ไปกินเลย
พี่ไม่กินแล้วค่ะ แต่ก็จะกินอยู่ แต่ก็จะแอบกินอยู่ บอกว่าไม่กินข้าวก็จะแอบกิน มาทักทายสบายดีหน่อย เร็ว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 
ไลฟ์สดนี่
ใช่ นี่คนดู 42 คน สวัสดีครับแล้ว
สบายดี
<laughs> สบายดี คือทุกคนหูบอหัวล้านหมดแล้ว ด็อกเตอร์ทำยังไงดี
ได้พันพอเนาะ
ได้แนวพอ คือ Meeto คือกัน แมนแมนแมน Meeto คือกันเด้อทุกคน ตอนนั้นน่ะ ผมโคตรหลายเลย ตอนนี้
เฟซ
มังงะลี
ติ๊กต็อก
มังงะ ยูทูบเลย ตอนนี้คือผมบางมาก คือผมหล่น ผมเยอะมาก
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ ทำไมมันกระตุกนิดๆ เน็ตไม่ดีหรอหรือเปล่า เน็ตดี ใช้ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ที่บ้านก็แรงอยู่นะ ใช่ไหมคะ
แม่น
เน็ตดีนะคะ กระตุกเหรอ ใช่ งั้นก็เปลี่ยนไปเป็นเน็ตดีไหม เปลี่ยนไปเป็นเน็ตดีไหม สวัสดีค่ะพี่ไก่ พี่ไก่วาดรูปสวยมาก พี่ไก่วาดรูปสวยมาก พี่ไก่ขอบคุณมากค่ะ พี่ไก่ส่งรูปให้หนูหน่อยนะคะ หนูจะเซอร์ไพรส์แม่ แม่คงต้องชอบแน่ๆเลย แต่ว่าจมูกมันแอบใหญ่กว่าจมูกตัวจริงหนูนะคะ พี่ไก่ แต่ว่ารวมคือสวยมาก แบบจึ้ง ดีมาก ไปก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราจูโน่นี่ <laughs> น้องเขาไปแล้วนะคะ หัวล้านแล้วค่ะทุกคน น้องได้ข้อนะคะ แล้วก็ Meeto ก็ตอนนั้นคือผมเยอะมาก ตอนนี้แบบ ตอนนี้คือผมบางแล้วอะทุกคน แล้ว Meeto คิดไม่ออกว่าถ้าสมมติ Meeto แต่งงานมีลูกแล้วแบบ ผมมันจะเหลือแค่นิดเดียวไม่กี่เส้นมั้งเนี่ย จริง เน็ตกระตุก ลองเอาสัญญาณมือถือ สัญญาณในนี้ของเบอร์ดูดิ ชื่ออะไรครับน้อง อันนี้ชื่อ Meeto นะคะ น้องชายชื่อรอทูค่ะ น้องชายหล่อมากครับ อุ๊ย เขาบอกว่าเธอหล่อมากค่ะหนู <laughs> น้องชายตอนเด็กหล่อมาก เรียนเก่งมาก ร้องเพลงก็เพราะ แต่ว่าตอนนี้ก็น้องค่อนข้างว่าน้ำหนักเยอะค่ะทุกคนแบบ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มผอมแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ งานเยอะเลย
<laughs> ทำงานเยอะ ใช่ค่ะ ทำงาน
แต่ละวันเนี่ยไปทำงานไปเกี่ยวข้าวทั้งวันเลย ยังอืออยู่
น้องชายคนนี้อยู่ที่
สามเหลี่ยม
ชอ ซอ ซอฮอหรือเปล่าครับ น้องชายคนนี้คือทำงานที่เขตพิเศษสามเหลี่ยมคำแต่ว่ากลับมาบ้านเกือบจะปีแล้วเนาะเราทูเนาะหลายเดือนแล้ว ตอนนี้คือ
งานนั้นอะไร
เออ นี่ค่ะ น้องชายคือตอนเด็กคือหล่อมาก ตอนนี้ก็ค่อนข้างน้ำหนักเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้ก็ลงหลายกิโลเนาะ
59 คน
ตอนนี้คือแล้วว่าเนี่ย
60 ไป
60กว่า แต่ว่าน้องก็สูงสูงกว่าพี่เยอะมากนะคะ ก็เลยแบบ แต่ว่าตอนอยู่ที่เขตพิเศษเนี่ยคือขาวมากแล้วก็อ้วนมากเลยเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็น้ำหนักลงเยอะอยู่
กลับมาบ้าน
ใช่
ทำงาน
ใช่ ใบหน้ามันต้องงามแต่เหมือนจันทร์วันเพ็ญเลยปากชมพูแก้มใสปากไม่ชมพูค่ะ <laughs> ปากไม่ชมพูค่ะมันต้องใส่ลิปสติกมาค่ะทุกคนมันต้องใส่ปิดไลฟ์กี่โมงคะมันต้องยังไม่ได้ทานข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวมันต้องก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องยังไม่ได้ทานข้าวเลย แล้วก็อยู่บ้านก็ ที่เมืองจะเงียบมาก ที่บ้าน Meeto คือเงียบมาก เพราะว่าเป็นเขตเป็นเมืองที่แบบเล็กๆ ส่วนมากทุกคนก็จะรู้จักกันหมด รู้ชื่อรู้หน้า พูดคุยกันเกือบทุกคนในเมืองนะคะก็รู้จักรู้บ้านของคนนี้คือบ้านหลังไหน รู้ว่าอะไรเป็น คือพวกเรารวมๆกันแล้วรู้จักกันหมดค่ะทุกคนก็เลยว่าแบบ เออก็มันก็เงียบ ถ้าไม่มีคนอื่นเข้ามาก็เงียบนะคะ พี่ไม่เห็นคอมเมนต์หนูเหรอ พี่ไม่เห็นคอมเมนต์หนูเหรอ พี่เห็นคอมเมนต์หนูค่ะดีน้อง Meeto สบายดี น้องเสื้อบอลเลซี่มีไหมครับ น้องเสื้อบอลอะไรอะบอลของอะไรนะ ไม่ต้องมีเสื้อไม่ต้องมีเสื้อบอลหลายตัวอยู่ แต่ของแมนยูค่ะ มาอยู่บ้านถาวรแล้วใช่ไหมครับโลทูใช่ค่ะโลทูเขามาทำน้ำดื่มค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างก่อสร้างอยู่ในขั้นตอนทำเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะคือกลับมาอยู่บ้านค่ะ กลับมาอยู่บ้าน แต่ว่าน่าเสียใจนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ผิดคาดคือปลายปีนี้หรือว่าต้นปี 2026 คือน้องก็อาจจะได้แต่งงานแต่ว่าตอนนี้คือน้องกับแฟนน้องก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันนะคะ ทุกคนก็เลยว่า น้องก็โสด <laughs> กลับมาโสดแล้วก็เลยไม่ได้ตัดชุดสวยๆมาใส่ให้ FC ได้ดูแล้วนะคะ
ไปไปไป
อีกหน้อยนึงทำไมหน้าพี่สองคนดูลอยครับ ดูลอยคือแบบไหนคะ เน็ตมันไม่ดีเหรอคะ ไหนจะลองปิด Wi-Fi แล้วก็ใช้เน็ต ได้มีแค่2ฤดู ฝนครับ ขอบใจ
ย่อย่อย่อ
คิดถึงน้องเมโตและน้ององค์หญิงเมโตครับ น้องๆไปเรียนค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆกลับมาก่อนเด้อแม่ของน้องๆกับน้องชายเขาก็อยู่ที่นี่ค่ะทุกคน
เต็งเบี้ย
เต๋ออีช่าง แต่ทำไมพี่ไม่ตอบ พี่เพิ่งเห็นค่ะหนู ฮาสลาวแต่บ่มีโอกาสไปบอก ยินดีครับมาดูขอบใจภาพ พี่ไก่คือภาพสวยมาก ทุกคนคอมเมนต์ให้ Meeto รู้หน่อย ตอนนี้คือภาพยังกระตุกอยู่ไหมหรือว่าเน็ตดีตะกี้ แม่นไผมา
จริง
แม่นไผมา ไปเบิ่งดูแม่นไผมา มีคนมา น้องสุขภาพด้วยนะคะ ใช่ค่ะ Meeto ดูแลสุขภาพตัวเองดีมาก ไม่ดื่ม ไม่เที่ยว ไม่ดื่ม ไม่อยู่ดึก ไม่ตากแดด ไม่ทำงานหนัก นะครับน้องโมโตได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้พยายามนอนเช้ามากทุกคน 9 โมงครึ่ง 10 โมงก็อุ๊ยมักแตง เขาเอามักแตงมาให้หลายแฮง ภาพและเสียงดีครับ ดีกว่าตะกี้ไหมคะพี่ไก่ ความเงียบทำให้ได้ยินหัวใจตัวเองเต้น หัวใจเธอต้องการอะไร ใช่ หัวใจเมโตต้องการความสงบ <laughs> มาเที่ยวทะเลภาคของไทยบ้างสิครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวตอนไม่ใช่ เดี๋ยวจะไปที่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ภาพไม่กระตุกครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเน็ตดีกว่า ใช้เน็ตของตัวเองดีกว่า ใช้เน็ตที่แบบเติมตังของตัวเองดีกว่า จะไม่ใช้ Wi-Fi ของน้องนะคะ <laughs> เน็ตที่ลาวเป็นแบบนี้มาวันแล้ว รอกว่าจะรอ ใครจะรอทำไมรู้
ไปก่อนเนอะเอาเนอะ
อุ๊ย มาดู 60 คนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงสิ ใจเย็นสิ ทำไมใจร้อนจังเลยวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่น
โมงวันนี้
8 โมงเยอะ
หืม
ติดตามมาตัวมานานแล้วเป็นธรรมชาติดี
ซิมซีฮอล
เราควรเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ เราควรเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่ต้น ค่ะ ถ้าสมมติเราเป็นคนอื่น เราจะอยู่ได้ไม่นาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีความสุขค่ะทุกคน เป็นตัวของตัวเอง 100% ดีกว่า ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ชอบต้องไม่ชอบก็ต้องชอบ สวัสดีครับ น้อง Meeto วันนี้หน้าสดใสครับ เพราะว่านอนเช้ามา 2 วันแล้วค่ะ นอนเช้าทำให้หน้าดีขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน น้องไปทำที่แบงค์มีความสุขไหม Meeto มีความสุขมาก Meeto ทำงานที่แบงค์ Meeto มีความสุขมากค่ะ แล้วก็สนุกมาก บางคนที่แบบเรามีความสุขแล้วก็สนุกตอนที่เราได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่สามารถเขียนชื่อของตัวเองได้ใช่ไหม เขาไม่สามารถเขียนตัวเลขได้ถูกต้องใช่ไหม หลายๆ อย่าง หลายๆ เคสคือไปทำแล้วรู้สึกมีความนะครับ บนดอยอากาศน่าจะดี ดีมากค่ะ อะไร
ปะมาสิ
<laughs> มีเลตู้เลยแอมเมน ดีพี่คนสวย ข้าวยังซื้ออะไร ดีคนสวยข้าวยังซื้ออะไร ซื้ออะไร บ่เข้าใจคำถาม Meeto บ่เข้าใจคำถาม ขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แต่ว่า Meeto ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะทุกคน ภาพไม่ชัดเลย ไม่ได้กล้องหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคะ
เป็นเวียก
ตัวอีช่าง โยตะกี้ น่ารัก ภาพไม่ชัดเลย สงสัยไม่เช็ดกล้อง มีแฟนไหม แฟนไหมครับ ไม่มีครับ ไม่ชอบมีแฟนครับ น้องเบลทำงานธนาคารแล้ว ใช่ค่ะ Meeto ทำงานแบงค์นะคะ เชิญทุกคนมาใช้บริการนะคะ แลกเปลี่ยนได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคน หลังๆ มานี้มีคนไทยข้ามมาใช้บริการก็เยอะอยู่ เนื่องจากว่าคนไทยมาทำงานที่แขวงบ่อแก้วค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน ในที่นี้คืออาจจะไม่ใช่คนที่กรุงเทพหรือว่าคนภาคใต้อะไรไกล น่าจะเป็นคนที่ใกล้ๆ อ่ะ เชียงของ เชียงใหม่ เชียงราย อะไรพวกนี้ค่ะทุกคน ทำไมรู้ เพราะฉันมาเที่ยวที่เวียงจันทน์ค่ะ ว้าว มาเที่ยวเวียงจันทน์ เชิญไปเที่ยวที่หอวัฒนธรรม เขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ สวยมาก แต่ Meeto ยังไม่ได้ไปนะคะ Meeto ยังไม่ได้ไป แต่ว่ารู้ว่าสวยมาก เพราะว่าเห็นเขาถ่ายคลิปลง ขอโทษครับ น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเปิดเผยไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเปิดเผยไม่เป็นไรค่ะ Meeto อายุ 3 แล้วค่ะ 30 บริบูรณ์ ปีหน้า 30 บริบูรณ์ ตอนนี้ 29 ค่ะ 29 เป็นอายุที่ตัวเองชอบมากๆ เลย ไม่อยากให้ถึง 30 เลยค่ะทุกคน แต่ก็ต้อง เวลามันไม่รอใครอยู่แล้วนะคะ
走走。
ไอ้เจ้าเถอะ
走了走。
ชื่ออะไรครับ กินข้าว Meeto ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ ชื่อ Meeto เด้อ
Lardov gardanr nga, lardov gardanr
น้องโฮยซาโดเมีย
Lardov maqdanr nga laer nymr kaq
Nawr zawsar dov mir-a laf? Ngar jawrsar dov mir-a de. Ngar nymr dae mawrcur par cawr nya siq de. สวัสดีครับ Good morning. Good morning. Good morning. Morning ที่ไหนก็ต้องเป็น Good night สิ แล้วเดินทางไปกลับที่ทำงานทุกวันเหรอคะ ไม่ค่ะ บางวันค่ะ บางวันกลับ บางวันก็ไม่กลับค่ะ มันค่อนข้างไกลเนาะ ทุกวันไม่ไหวค่ะ เหนื่อย
Tov-aer nawmaf naqpar bi-eu mae nawr dov le.
น้องเคยบอกแล้ว
Nawmaf nae naqpar bi-eu mae tov
ว่าเป็นความ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ดีขึ้นมากค่ะ เป็นความดันก็ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าตัวเองอาจจะเป็นไมเกรนหรือเปล่า เพราะออกแดดแรงๆ ไม่ได้ แสบตา แล้วแบบไม่ต้องรู้สึกว่าทากันแดดแล้วมันแบบระเหยอายเข้าตาบ่หั้นนะ แต่ว่าเมื่อบ่อันใส่กันแดดไปออกแดดแฮงๆ ก็แบบแสบตา แล้วมักจะปวดหัว แต่ว่าการนอนช่วยได้ ตอนเช้าช่วยได้ดีขึ้น เข้าประเทศลาวต้องเสียค่าเหยียบแผ่นดินไหม นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย เหมือนที่ลาวข้ามไปไทยนั่นแหละค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรหรอคะ พี่ชื่อ Meeto ค่ะ น้องชายชื่อโลทูค่ะ โลทูคุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ ชัดเจนเลยทีนี้เป็นสิวด้วยหยอกๆ ไม่สิวนะคะ แต่ว่าขี้แมงวันเยอะ นี่ นี่ขี้แมงวัน นี่ ตรงนี้ก็เป็นด้วย แต่ว่าเนี่ยเอาออกแล้ว ขี้แมงวันเยอะ นี่ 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 แบบ โอ้ เป็นแถวเลย เป็นแถวเลย ขี้แมงวันนี่ ขี้แมงวันเยอะค่ะ ขี้แมงวันเยอะ ไม่มีสิวค่ะ เป็นฝ้านิดนึงค่ะ ใครเหรอเนี่ย ใครเหรอเนี่ย <laughs> Taqbyov lir, taqbyov lir. <laughs> Johnny number Meeto Johnny number, what's Johnny number? I don't understand. พูดภาษาอังกฤษแล้วหนึ่ง <laughs> เป็นคนไม่ขี้อายค่ะ พูดอะไรได้นิดๆหน่อยๆ คือพูดเลย แล้วทุกคนรู้ไหมคะ มีฝรั่งมาแลกตังค์ที่เคาน์เตอร์ คือเมื่อพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ได้อยู่นิดหน่อย แล้วก็แบบไม่ถึงขั้นที่แบบว่าต้องสนทนาได้ว่า เออ ถ้าสมมติว่าแลกเป็นเงินนะเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ไม่สนนะคะ Meeto อะ บางครั้งก็พูดเลย แบบสมมติว่าแลกเงินใช่ไหม แลกไหม เอาดอลลาร์มาแลกกีบอะไรอย่างเงี้ย Meeto ก็ถามว่า <coughs> ขอพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย Give me your passport บางทีพี่ๆแถวนั้นก็แบบหัวเราะ ฉันก็ไม่สน Meeto ก็ไม่สน แล้วบางทีก็แบบขอ number เขาอะ Give me your number phone <laughs> พี่ๆก็บอกว่าไม่ต้อง ไม่พูดอย่างนั้นสิ เธอพูดปิ่นนะ พูดปิ่นนะ อะไรประมาณเนี้ย เราไม่สน แต่ฝรั่งเขาเข้าใจนะ แล้วแบบบางทีก็ถามว่า เปลี่ยนเท่าไหร่ อะไรแบบคำศัพท์ง่ายๆพวกเนี้ย ที่แบบฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจว่า Meeto พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดคำศัพท์ยากๆ Meeto ก็จับโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดไปแปลภาษา ยื่นให้ แล้วก็เขาพูดมา แล้วฉันก็แบบกด ถ้าเป็นคำศัพท์ยากๆนะ กดแล้วก็ให้เขาดู แล้วพี่ๆเขาบอกว่าไงรู้ปะ Meeto นี่เธอทำถึงมากเลย แบบพี่ๆเขาทำอะไรเงี้ย แต่ Meeto คือแบบ เอาเลย ไม่อายนะคะ ไม่อายค่ะ ไม่ขี้อายค่ะ ถ้าขี้อายเราจะแบบรู้ได้เหรอ โลกมันกว้างมาก เนี่ย Meeto คือภาษา Meeto คือภาษาอาข่านะ ให้ Meeto แบบไปพูดอังกฤษเป๊ะๆ ให้อะไรเป๊ะๆอย่างเนี้ย ไม่ได้ค่ะ ภาษาจีนเหมือนกัน อะไรที่พูดไม่ได้ก็เข้าไปแปลภาษา ก๊กก๊กก๊ก แล้วก็ส่งเสียงไป ฟังที่เขาพูดแล้วก็ส่งเสียงไปแบบเนี้ย การเอาตัวได้เลิศ หนูออกไป โอ้ยทุกคน Meeto ต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่า Meeto สิไปอันทานข้าวนิดนึง แล้วก็จะไปบีบหลังให้แม่ เพราะว่าแม่อันรออยู่ ขอบใจทุกคนที่เข้าครบ 60 คน เดี๋ยวมื้อหน้า Meeto จะมาไลฟ์อีกเนาะ ลูทูให้มันฮอด 30 นาทีบ่ ตอนนี้คือ 27 นาที ไม่รอเหรอ โอเค โอเค งั้นก็บ๊ายบายนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์ทุกคน เดี๋ยว Meeto สิไปกินข้าว เพราะว่าน้องๆรอถ่ากินข้าวอยู่ กฎของบ้าน Meeto คือกินข้าวพร้อมกันค่ะ โอเค บ๊ายบาย